สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้ก็จะเข้าถึงบทที่ 30 ของ Skrivnyckeln กันแล้วนะครับเพื่อนค่ะ อันนี้คือก็จะเป็นบทสุดท้ายนะเกี่ยวกับ fraser นะครับเพื่อนขานะ เกี่ยวกับ fraser คือบทสุดท้ายเนาะบทที่ 30เนาะเราจะคุยกันเรื่องadverb นั่นเองนะ adverb เนาะ บทถัดไปก็จะเกี่ยวกับการแต่งประโยคนะก็คือfraser อันนี้คือหัวข้อใหญ่มันก็คือ fraser นะ fraser คือวลีนั่นเองนะก็จะเป็นบทสุดท้ายของ วลีนั่นเองเพื่อนขาเนาะบทนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ adverb กันนะครับเพื่อนขา adverb เนาะ adverb är ord som beskriver ก็คือ adverb ก็คือคำนะคำที่บรรยายนะบรรยายบรรยาย beskriver คือการบรรยายบรรยายนั่นเองเนาะ Adverb kan till exempel beskriva verb då slutar ordet på t Niklas sjunger högt นั่นเองก็คือ adverb เนี่ยสามารถ ยกตัวอย่างการบรรยาย verb นู่นนี่นั่นนะบรรยายคือไปบรรยาย verb adverb ไปบรรยาย verb นั่นเองเนาะตัวอย่างนะแต่มันบรรยายได้หลายอย่าง ยกตัวอย่างในที่นี้ก็คือบรรยาย verb ก่อนนะแล้วก็จะลงท้ายตัว t นะลงท้ายด้วยตัว t ก็คือ adjective ที่ลงท้ายด้วยตัว t นั่นเองเนาะเหมือนกับคล้ายๆกับ adjective นะแต่มันนี่นั่นนั่นเนาะ ยกตัวอย่างเช่น Niklas sjunger högt högt นี่ก็เป็น adverb นะ adverb ที่ลงท้ายด้วยตัว t และก็ไปขยาย verb ก็คือ sjunger ก็คือร้องเพลง Niklas ร้องเพลงเสียงดังนั่นเองนะ högt เห็นไหม högt บางที adverb กับ adjective นะบางทีมันก็จะไปสับสนกันนั่นเองนะ เรามาดูว่า adverb เนี่ยมันสามารถบรรยายได้คือบรรยายหรือว่าอธิบายบรรยายบรรยายอธิบาย อะไรได้บ้างนั่นเองนะก็คือไปอธิบายหรือว่าบรรยาย verb นั่นเองไปขยายแล้วกันไปขยาย verb ได้ด้วย adverb ไปขยาย verb เช่น hon springer snabbt hon springer snabbt ก็คือ snabbt เนี่ย snabbt beskriver springer คือsnabbt เนี่ยเร็วเนี่ยไปขยาย verb ก็คือ springer ก็คือ หล่อนเนี่ยวิ่งเร็วก็คือเห็นไหมคำว่าเร็วเนี่ย snabbt snabbt เป็น adverb นะไปขยายคำว่าวิ่งก็คือคำกริยานั่นเองเนาะ เรามาดูถัดมาก็คือadverb เนี่ยไปขยาย adjective ไปขยาย adjective หรือว่า beskriver นะหรือว่าบรรยายนี่นั่นไปขยายนะน่าจะพูดว่าขยายแล้วกันเนาะ ไปขยาย adjective ก็คือคำ คุณศัพท์ <laughs> นู่นนี่นั่นนะ ยกตัวอย่าง Hon är mycket vacker ก็คือ vack เห็นไหม mycket เนี่ยเป็น adverb นะที่แรงเงาสีดำเนี่ยเป็น adverb เนี่ยไปขยายคำว่าสวยคำว่า vacker คือเป็นสวยมากนั่นเองคือหล่อนเนี่ยสวยมากเห็นไหม adverb เนี่ยไปขยายคำมา adjective คือ adjective vacker คือสวยนะเห็นไหม adverb คือ mycket แปลว่ามากแปลว่าสวยมากนั่นเองเนาะ เอาถัดมาเนี่ยคือ adverb เนี่ยไปขยาย adverb คำอื่นด้วยกันก็ได้นั่นเองเนาะก็คือ ยกตัวอย่าง hon springer väldigt snabbt ก็คือ väldigt เนี่ยไปขยายคำว่า snabbt อีกทีหนึ่งอันนี้ทั้งสองตัวเนี่ยมันเป็น adverb นะแต่ väldigt snabbt ก็คือแบบว่าเร็วมากเร็วจริงๆเนี่ยไปขยายให้มันนะมากขึ้นนั่นเองนะคือหล่อนเนี่ยวิ่งหล่อนผู้หญิงนั่นน่ะหล่อนเธอคนนั้นอ่ะวิ่งเร็วจริงๆเลยนั่นเองนะ väldigt snabbt ลงท้ายตัว t t t นะ แล้วก็ adverb เนี่ยไปขยายแรกในอู้คือไปขยายตัวเลขได้ด้วยนะตัวเลขคืออย่างเช่น vi blir ungefär 20 personer ikväll ungefär เนี่ย ungefär เนี่ยเป็น adverb นะไปขยายตัวเลขนั่นเองนะขยายคำว่า20ก็คือ พวกเราเนี่ยประมาณ20คนคืนนี้นั่นเองเย็นนี้นั่นเองนะคะ และก็ ไปขยายนะ adverb เนี่ยคือไปขยาย en hel sats ก็คือไปขยายทั้งประโยคนั่นเองนะไปเปลี่ยนทั้งประโยคนะอย่างเช่นคำว่า inte นั่นเองเนาะ vi kommer inte ikväll satsadverbial นะคือ inte เป็น satsadverbial påverkar hela sats คือไปเปลี่ยนไปหรือว่าไปส่งผลกระทบทั้งประโยคนั่นเองแปลว่าไม่นั่นเองคือพวกเราไม่มาคืนนี้เย็นนี้นั่นเองนะ แล้วก็อธิบายต่อว่า adverb kan också beskriva en hel sats ก็คือ det heter satsadverb ก็คือ adverb เนี่ยสามารถที่จะ ขยายหรือว่าอธิบายทั้งประโยคนะคือไปเปลี่ยนแปลงทั้งประโยคได้เนี่ยจะเรียกว่า satsadverbial satsadverb นะก็คือ satsadverb คืออย่างเช่นคำว่า inte นั่นเองอันนี้คือเราจะไปเรียนรู้อีกทีหนึ่งเกี่ยวกับการแต่งประโยคนี่นั่นเนาะแต่คือนั่นก็ทำคลิปหลายๆคลิปแล้วเกี่ยวกับ satsadverbial กับ adverbial เนาะ แล้วก็ adverb เนี่ย böjs inte ก็คือ adverb เนี่ยไม่มีการผันนะไม่มีการผันนะ Om ett adverb beskriver ett verb slutar det på t คือถ้า adverb เนี่ยไปขยาย verb นะจะไปขยาย verb เนี่ยจะลงท้ายด้วยตัว t จะลงท้ายด้วยตัว t อย่างเช่นคำว่า sjunger fint sjunger högt sjunger snabbt sjunger långsamt sjunger fult เห็นไหมจะลงท้ายด้วยตัว t ถ้า adverb นั้นตัวนั้นไปขยายคำกริยาคำกริยาก็คือไปขยายคำกริยาคือ adverb นั้นจะลงท้ายด้วยตัว t แล้วก็ adverb เนี่ยคือไปขยายอันนี้คือ เขาเรียกอะไรadverbial นะ adverbial นะคิดว่านะคือ adverb เนี่ย kan beskriva tid ได้ด้วยนะคืออย่างเช่นคำว่า nu nyss redan då snabbt strax alltid ofta sällan aldrig ibland först sist äntligen igen sedan ก็คืออันนี้เป็น adverbial เกี่ยวกับ tid adverbial นั่นเองแม่บ้านขาเนาะ แล้วก็ adverb เนี่ย kan beskriva plats กับ plats คือ adverb เนี่ยสามารถที่ไปขยายเกี่ยวกับสถานที่ได้ด้วยนะจะเรียกว่า rum adverb นั่นเอง rum adverb เนาะ อย่างเช่นกับว่า här hit där dit hemma hem ute ut utomhus tillbaka inne inomhus överallt ingenstans uppe upp kvar อันนี้เขาจะเรียกว่า rum adverb นะคะก็คือไปขยายเขาเรียกอะไรไป พูดเกี่ยวกับสถานที่นั่นเองเนาะ แล้วก็ adverb เนี่ย kan beskriva hur ก็คือ adverb เนี่ยสามารถไปขยายหรือว่าอธิบายนะหรือว่าอธิบายหรือว่าบรรยายเกี่ยวกับอย่างไรนะอย่างไรนั่นเองนะอันนี้เขาจะเรียกว่า sätt adverb นั่นเองนะ sätt adverbial อย่างเช่นคำว่า bra dåligt lika olika illa fort snabbt långsamt sakta noga så här så där bestämt annorlunda อันนี้ก็จะเรียกเป็น sätt adverbial แล้วก็ adverb kan beskriva hur mycket hur mycket ก็คือ adverb เนี่ยสามารถไปขยายไปบรรยายหรือว่าไปอธิบายเกี่ยวกับเท่าไหร่นั่นเองเท่าไหร่ hur mycket คือเท่าไหร่เนาะ i vilket grad ก็คือเกี่ยวกับระดับไหน grad คือเป็นระดับเนาะ อย่างเช่น mycket lite lagom helt ganska väldigt oerhört så fantastiskt knappt Dyrt annerledes นั่นเองครับเพื่อนๆขาเนาะ นี่นะครับเพื่อนขาก็คือเยอะแยะมากมาย adverb เนี่ยคือทำหน้าที่เยอะนะครับเพื่อนๆขานะถ้าเราไปเรียนเกี่ยวกับการแต่งประโยคเนี่ยจะเยอะเพื่อนๆขาเนาะเป็น adverb เป็นทั้ง sats adverbial แล้วก็ adverbial นะครับเพื่อนๆขามันจะทำหน้าที่ได้หลายอย่างนั่นเองนะครับไปขยายได้หลายที่ก็เองก็คือแบบเนี้ยนะครับเพื่อนๆขาเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ adverb นะครับเพื่อนๆขานายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้า Hej då.